เราแวะมาตรงนี้กันก่อนใครที่มีปัญหาแบบนี้ซึ่งเยอะมากนะคุณผู้ชมผมร่วงผมขาดผมบางโอ้โหสารพัดนะเลยเถิดไปถึงขั้นหัวล้านเรียกกันแบบนี้ให้สะเทือนใจซะหน่อยต้องฟังผมพูดเลยต้องฟังอยู่ตรงนี้แล้วนะครับสวัสดีครับคุณออยครับ
สวัสดีค่ะพี่อั๋น
ครับผม
ค่ะ
ทำไมถึงผมนั่งมองอยู่ตลอดเวลาเลยนะระหว่างเบรกว่าแบบไหนผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะที่จะมีปัญหาดูไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยอ่ะ
ค่ะ <laughs> จริงปัญหาออยเยอะมากค่ะ คือเกี่ยวกับทางด้านของผมร่วงผมบาง หรือว่าหัวล้านเนี่ยคือเกิดขึ้นกับออยเอง แต่ว่าวันนี้ออยมีนะคะ วิธีแก้ง่ายๆ แล้วก็เคล็ดลับภายใน 1 เดือนเห็นผลแน่นอนพี่อั๋น เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือมันเกิดปัญหาเหล่านี้กับออยเองตั้งแต่ตื่นนอนมาไปดูรูปดีกว่า
ครับ
เพราะว่าออยเองเนี่ยคือผมร่วงเยอะมากตามตรงตามเตียงที่นอนหมอนต่างๆ บางทีเนี่ยต้องมานั่งคอยเก็บผมนะคะ แล้วก็เวลาสระผมโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยจะรู้สึกได้
โอ้โหนี่แสกใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
แสกกว้างขึ้นเรื่อยๆ
กว้างขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ที่สำคัญคือพอมันร่วงอุดตันในท่อน้ำหยิบขึ้นมาเป็นพวงแบบนี้เห็นแล้วปวดใจนะคะจนถึงขั้นแบบเวลาเราแสกกลางเราเย็นวาบแบบนี้ทั่วทั้งหนังศีรษะเลย พอเราเป็นคุณแม่หลังคลอดด้วย
ครับ
ปรากฏว่าจากผมที่เคยร่วงอยู่แล้ว ก็กลับมาร่วงหนักกว่าเดิม จนต้องเริ่มมาทำการเปลี่ยนแชมพูค่ะ จากขวด 400 ไปยังขวด 4,000
เอาเรียกว่าลองมาหมด
ลองมาหมดแล้วค่ะ ก็ยังร่วงอยู่พี่อั๋น
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็เลยลองไปกินยาปลูกผมตามเว็บไซต์โปรใหญ่ไฟกระพริบ ตอนแรกก็แบบเอ้ยผลน่าจะขึ้น แต่ปรากฏว่าผมมันขึ้นจริงๆนะพี่อั๋น
ครับ
แต่สิ่งที่ได้มาคือขนตามหน้าตามตัว
อ๋อมีหนวด
ขึ้นมาหมดเลย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคือเรารู้สึกว่าโอ้โหพอเราหยุดกินเนี่ยผมมันก็กลับมาร่วงอีก เหมือนเราแก้ปัญหาที่ปลายเหตุค่ะ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเองออยก็ได้มาเจอกับทางด้านของพี่ออนอ่อนอนงนางสาวไทยคือสิ่งแรกที่ออยเห็นพี่ออนก็คือความสวยบนใบหน้าแล้ว แต่ผมพี่ออนคือทั้งดกทั้งดำทั้งหนาทั้งแน่นมาก ซึ่งตอนนั้นเนี่ยออยก็เลยลองเข้าไปถามพี่ออนว่าพี่ออนทำยังไง ผมถึงหนาดูแข็งแรงพี่ออนก็เลยหยิบขวดนี้ขึ้นมา ก็คือ Dr.H Hair Tonic พี่ออนบอกว่าพี่ออนใช้ขวดนี้นะคะซึ่งเป็นของรุ่นน้องพี่ออนเอง
ครับ
ซึ่งเป็นเภสัชกรนะคะ คิดค้นสูตรขึ้นมานะคะ แล้วก็วิจัยนานกว่า 10 ปีค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะมีรีวิวของคนที่ใช้เยอะมาก และคนที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะพี่อ่านว่าผมจะร่วงน้อยลง ผมเนี่ยก็จะหนาขึ้นดกดำมากยิ่งขึ้น ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพี่ออนก็เลยให้ออยลองมาขวดหนึ่ง
ครับ
ปรากฏว่าตอนแรกที่ออยได้มาเนี่ยซึ่งยังไม่ได้มั่นใจ 100% ว่าผมเราจะขึ้นจริง แต่พอเราลองใช้ค่ะ ปรากฏว่าตื่นตามตรงตามเตียงที่นอนหมอนต่างๆ มันไม่ร่วงเหมือนเมื่อก่อน คือจากแต่ก่อนต้องมานั่งคอยโกยเดี๋ยวนี้ไม่มีละอ่ะพอเราเวลาเราสระผมสางผมแบบนี้จากคอยหลุดลงหลุดร่วงแบบเป็นกระจุกแบบนี้ก็ไม่เกิด คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยสบายใจ
ตอนที่ล่วงนี่คือแค่เอานิ้วสางผ่านนี่มันติดง่ามนิ้วมาเลยนะ
ใช่ประมาณอย่างนั้นเลยค่ะ แต่พอเราใช้ไปสักระยะหนึ่งสัปดาห์ค่ะ คือผมเราเนี่ยมันยาวไวขึ้นค่ะพี่อั๋นเมื่อก่อนนะพี่อั๋นลองเชื่อไหมว่าออยกระชากผมแบบนี้ปึก คือมันจะหลุดออกมาเป็นพวง แต่ทุกวันนี้ไม่มีเลย
ม
คือนี่แหละค่ะ คือความรู้สึกว่ามั่นใจ happy มีความสุขมาก สิ่งที่เราเห็นได้ชัดคือจากหน้ากระจกของเราคือลูกผมค่ะพี่อันสังเกตเห็นไหมจากในภาพก่อนหน้านี้
ใช่มีลูกผมชี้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 เยอะมากตอนเนี้ย
ใช่ค่ะคือลูกผมมันขึ้น
แปลว่ามันเป็นผมเกิดใหม่
ผมเกิดใหม่ เพราะว่าเราแค่ฉีดตรงไหนมันก็ขึ้นตรงนั้น แล้วพอผมใหม่ที่เกิดขึ้น พอเราทำสีผมนะคะ ผมก็ไม่เสียไม่ขาดง่ายอีกต่อไปด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งขวดเนี่ยคุณผู้ชมคะสารสกัดทุกตัวเนี่ยเป็นออร์แกนิกแท้ 100%
แปลว่าธรรมชาติมาก
ธรรมชาติมาก ๆ ค่ะ แล้วก็เป็นสมุนไพรนะคะกว่า 24 ชนิด
ๆครับ
ตัวนี้คือนำเข้าจากประเทศเกาหลีทั้งหมดเลย คุณผู้ชมฉีดตรงไหนขึ้นตรงนั้น และจะช่วยในเรื่องของการหยุดผมร่วง เร่งผมยาว แล้วก็สร้างผมใหม่มากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวออยลองทดลองให้พี่อ่านดูเลยว่าฉีดแบบนี้เนี่ยคือฉีดหลังจากที่เรา
อ๋อฉีดอย่างนี้เลยเหรอฮะ
ได้เลยค่ะ หรือเราสระผมเสร็จเราจะฉีด หรือผมแห้งหมาดเราฉีดได้
อืม
นะคะ แล้วตัวนี้คือไม่มีกลิ่นเลย พ
ครับี่
อ่านได้กลิ่นไหม
ไม่ได้กลิ่น
ไม่ได้กลิ่นเลย
แปลว่าพกไปไหนก็ได้ระหว่างวันก็เติมได้เรื่อยๆเลย
เติมได้เลยค่ะ และซึมไวมาก ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะคะ ตัวนี้คุณผู้ชมคะเขาได้รับรางวัลการันตีเยอะแยะมากมายเลย ใช้แล้วเห็นผลค่ะ ซึ่งผมจะขึ้นดกดำแข็งแรงมากยิ่งขึ้น
ครับ
วันนี้อยากจะบอกคุณผู้ชมหลาย ๆ คนเลยนะคะ ว่าใครที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับผมร่วง ผมขาดง่าย ผมบาง หรือพูดง่ายๆคือหัวล้านอยู่
อืม
วันนี้เอาอยากให้คุณผู้ชมลองเปิดใจค่ะ แล้วก็กดมาได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ 02-113-4888 หรือ Line @telesale นะคะ